สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ อี พี สี่ นะครับ อี พี สี่ เราจะมาพูดถึงเรื่องการนำเข้าข้อมูลนะครับของ โอ แปด นะครับ ก็คือ คิว แอนด์ เอ นะครับถามตอบ ซึ่งตัวชี้วัด โอ แปด ปีนี้นะครับได้เปลี่ยนเงื่อนไขนะครับว่าเป็นการ chat box แบบเรียลไทม์นะครับจะไม่ใช่แบบ Google Drive หรือ Google Form นะครับที่ที่มาใส่เหมือนปีที่ผ่านๆมานะครับมีการปรับเปลี่ยนตัวชี้วัดใหม่นะครับสำหรับ โอ แปด ครับสำหรับขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นเราเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ครับอันดับแรกนะครับทำการล็อกอินนะครับทำการล็อกอินหลังบ้านของเว็บไซต์นะครับตัวแก้ไขเว็บไซต์นะครับจากนั้นนะครับไปที่เมนูนะครับ จัดการ โอ ไอ ที นะครับจัดการ โอ ไอ ที นะครับไปที่เมนู โอ แปด นะครับ คิว แอนด์ เอ นะครับกดแก้ไขหรือเพิ่มเติมนะครับอพอเปิดมาแล้วเราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับผมจะทำการลบออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราดำเนินการนะครับ พิมพ์นะครับ อาจจะพิมพ์ดำเนินการพิมพ์นะครับว่าแชทถามตอบนะครับแชทถามตอบ จากนั้นนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้นะครับก็คือเครื่องมือรูปเพิ่มรูปภาพนะครับตรงนี้นะครับรูปภาพนะครับตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับจะเจอกับหน้านี้นะครับ มันจะถามหาที่อยู่อ้างอิงของ ยู อาร์ แอล นะครับ จากนั้นนะครับให้เราดำเนินการนะครับไปหารูป chat box หรือ Messenger นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับอพอเราเจอรูปที่เราต้องการแล้วนะครับให้เราดำเนินการคลิกขวานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกเมนูคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับเมื่อเราได้แล้วนะครับกลับมาที่หน้าแก้ไขของเรานะครับ จากนั้นดำเนินการวางลงไปนะครับ วางลงไปในช่องอที่อยู่อ้างอิง ยู อาร์ แอล นะครับจากนั้นนะครับไปที่ลิงก์เชื่อมโยงนะครับของเว็บไซต์นะครับ ลิงก์เชื่อมโยงของเว็บไซต์นะครับ ตัว tagging นะครับให้เลือกเป็น new window นะครับ ตัวนี้นะครับ new window นะครับจากนั้นนะครับดำเนินการนะครับ ใส่โค้ดนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าอย่าให้มีเว้นวรรคนะครับ เอช ที ที พี ตัวนี้นะครับ กลับมานะครับดำเนินการวางลงนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับไปที่เพจ Facebook ของเรานะครับ เพจ Facebook ของเรา แล้วก็ดำเนินการกดเลือกไปที่โปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ พอเข้ามาถึงหน้านี้สำเร็จนะครับให้เราดำเนินการก๊อป ไอ ดี นะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ อ่าบางโรงนะครับที่ไม่ไม่ใช่เป็น ไอ ดี นะครับจะเป็นชื่อนะครับต่อท้าย slash ของ Facebook ให้ก๊อป ตัวชื่อมาเลยนะครับ แต่ของบางโรงก็เป็น ไอ ดี นะครับให้เราดำเนินการคัดลอก ไอ ดี มานะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้าแก้ไขครับดำเนินการวาง ไอ ดี นะครับ ลงในตรงนี้นะครับต่อท้ายกันไปเลยนะครับ ห้ามมีเว้นวรรคนะครับ ไม่มีเว้นวรรคนะครับ เนี่ยนะครับไม่มีเว้นวรรคนะครับ อาจจะก๊อปตัวนี้ไว้นะครับ คัดลอกตัวนี้ไว้นะครับ ดำเนินการกดตกลงนะครับ อ่า ลืมนะครับ จากนั้นนะครับดำเนินการวางนะครับลิงก์ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ อ๋อต้องขออภัยครับวางลิงก์เฉยๆไม่ได้นะครับต้องเลือกเป็นเมนู ส่วนนี้ด้วยนะครับแทรกแก้ไขลิงก์นะครับ ดำเนินการวาง ยู อาร์ แอล ของเราลงไปนะครับ ตกลงนะครับ อ่า ถ้าเกิดสำเร็จนะครับลิงก์นะครับจะมีเส้นมีขีดเส้นใต้นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ารายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น New Window นะครับ ดำเนินการกดตกลงนะครับ จากนั้นเมื่อทำข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดบันทึกข้อมูลนะครับ กลับไปที่ หน้าบ้านของเว็บไซต์นะครับ ไปที่ คิว แอนด์ เอ ถามตอบนะครับ โลโก้อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวเอาโลโก้ ตัวใหม่นะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ คัดลอกที่อยู่นะครับคัดลอกที่อยู่ของรูปภาพนะครับ แทรกรูปภาพนะครับ กำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ สามร้อยคูณสามร้อยนะครับ จุดเชื่อมโยงลิงก์นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็เอา ไอ ดี นะครับ วางลงไปนะครับ เลือกเป็น New Window นะครับ ตกลงนะครับ บันทึกนะครับ บันทึกข้อมูลเสร็จแล้วกลับมาที่หน้านะ ทำการรีหนึ่งครั้งนะครับ ลองกดที่ไอคอนของตัว Messenger นะครับ อ่า อ่า ถ้าได้อย่างนี้นะครับ แสดงว่าดำเนินการถูกต้องนะครับ ได้คะแนนในส่วนของ O แปด นะครับ ถามตอบนะครับ จะกดที่ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ได้เช่นกันนะครับ ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ ครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ